เผยสุดยอด แปด อาหาร ยิ่งกินมะเร็งยิ่งกลัว มะเร็งคือทางการแพทย์ว่า เนื้องอกร้าย เป็นกลุ่มของโรคที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ คือเซลล์จะแบ่งตัวและเจริญอย่างควบคุมไม่ได้ ก่อเป็นเนื้องอกร้าย และมีศักยภาพในการรุกรานร่างกาย ส่วนข้างเคียงมะเร็งอาจแพร่กระจายไปยังร่างกายส่วนที่อยู่ห่างไกลได้ ผ่านระบบน้ำเหลืองหรือกระแสเลือด แต่ไม่ใช่เนื้องอกทุกชนิดจะเป็นมะเร็ง เพราะเนื้องอกไม่ร้ายจะไม่ลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียง และไม่กระจายไปทั่วร่างกาย อาการและอาการแสดงของโรคมะเร็งที่เป็นไปได้รวมถึงมีก้อนเนื้อเกิดใหม่ มีเลือดออกผิดปกติ มีการไอเป็นเวลานาน การสูญเสียน้ำหนักที่อธิบายไม่ได้ และการเปลี่ยนแปลงในการขับถ่ายของลำไส้และอื่นๆ แต่อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเนื่องจากปัญหาอื่นๆได้เช่นกัน มีมะเร็งที่ส่งผลต่อมนุษย์ที่ทราบแล้วกว่า หนึ่งร้อย ชนิด สาเหตุของมะเร็งนั้นมีหลากหลายซับซ้อนและเข้าใจเพียงบางส่วนเท่านั้น มีหลายปัจจัยที่ทราบแล้วว่าเพิ่มปัจจัยเสี่ยงมะเร็งได้แก่การสูบบุหรี่ อัตราการตาย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยด้านอาหาร การขาดกิจกรรม การออกกำลังกาย โรคอ้วน และการบริโภคแอลกอฮอล์ อัตราการตายรวมกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นการติดเชื้อบางอย่าง การสัมผัสรังสี และมลภาวะสิ่งแวดล้อม ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งเกิดจากการติดเชื้อ เช่น โรคตับอักเสบจากไวรัสชนิด บี ชนิด ซี และฮิวแมน แพปลิโลเมไวรัส โดยทั่วไปก่อนที่มะเร็งจะพัฒนาขึ้น การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของยีนจะเกิดขึ้นก่อนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งเกิดจากการติดเชื้อทางพันธุกรรม ที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ ปัจจัยเหล่านี้สามารถทำให้ยีนเสียหายโดยตรง หรืออาจประกอบกับความบกพร่องทางพันธุกรรมที่มีอยู่เดิมในเซลล์ ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นมะเร็งได้ มะเร็งราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถติดตามไปยังความบกพร่องทางพันธุกรรมแต่กำเนิดโดยตรง แน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะเป็นโรคอันตรายนี้ มีสถิติให้เกิดการเสียชีวิตอันดับต้นๆเลย ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องรู้วิธีลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง เริ่มต้นจากต้องรู้ว่าศัตรูของมะเร็งคืออะไร มะเร็งเกลียดอะไร มะเร็งไม่ชอบอะไร แล้วพยายามนำสิ่งนั้นเข้าใกล้ตัวเรา หรือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการป้องกันการเกิดมะเร็งที่คุณเองสามารถทำได้ และนอกจากนั้น เรื่องการรับประทานอาหารที่ดีมีส่วนทำให้มะเร็งขยาดและไม่อยากเข้าใกล้คุณ หนึ่งค่ะ ศัตรูของมะเร็งกระเพาะอาหารคือกระเทียมค่ะ ใช่ค่ะ คือกระเทียมนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะกินสดหรือว่า เอ่อ ทำนำมาปรุงอาหารนะ แต่จริงๆแล้วที่ดีที่สุดคือกินกระเทียมสดๆเลยดีที่สุดเลยค่ะ สอง ศัตรูของมะเร็งตับคือเห็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม เห็ดฟางนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดหลายๆชนิดเลยค่ะ เราสามารถทานได้นะคะ แต่ว่าเห็ดนี่ทานดิบไม่ได้นะคะ อย่างน้อยๆต้องไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ทานดิบไม่ได้ค่ะ อันตรายนะคะ สามค่ะ ศัตรูของมะเร็งตับอ่อนคือบร็อคโคลี่นะคะ บร็อคโคลี่นี่ก็กินดิบไม่ได้นะคะ ต้องนำมาต้มหรือว่าผัดก่อนนะคะ ให้สุกก่อน แต่ว่าอย่าให้เละนะคะ ให้แบบว่าสะดุ้งความร้อน เอามันลวกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ แต่ว่าไม่ควรกินดิบๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะต้มให้เละเกินไปนะคะ สี่ค่ะ ศัตรูของมะเร็งปอดคือผักโขมค่ะ ผักโขมนี่ก็ไม่กินดิบนะคะ นำเอามาผัดหรือเอามาต้มก่อน เอามาลวกก่อนนะคะ ให้สุกก่อน ก็ไม่จำเป็นจะต้องเละมากนะคะ ถึงจะเอามาทานได้นะคะ ดิบๆทานไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ายังไงพี่เล็กก็อยากแนะนำให้จะเป็นผักสดดีกว่า เอ่อ ยกเว้นหาไม่ได้จริงๆค่อยถึงจะกินเป็น เป็นผักแช่แข็งอะไรได้ แต่กินเป็นผักสดๆดีกว่าถ้าหาได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้านะคะ ศัตรูของมะเร็งลำไส้คือหน่อไม้น้ำค่ะ อันนี้ก็ต้องสุกก่อนนะคะ กินดิบไม่ได้ค่ะ บางอย่างก็กินดิบได้ บางอย่างก็กินดิบไม่ได้ แต่ว่าหน่อไม้น้ำนี่ควรจะให้สุกก่อนนะคะ ไม่ควรจะทานดิบค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะ ศัตรูของมะเร็งเต้านมคือสาหร่ายทะเลนะคะ สาหร่ายทะเลนี่ก็ควรจะให้สุกก่อนนะคะ อย่างน้อยๆลวกน้ำหรืออะไรให้มันสุกก่อน ไม่ควรเอามาหยิบมาแล้วมาทานเลยอย่างเงี้ย มันดิบๆเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ เราเอามาทำแบบว่าเป็นแกงจืดหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ที่จะเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ศัตรูของมะเร็งผิวหนังคือหน่อไม้ฝรั่งค่ะ อันนี้ก็ต้องกินสุกนะคะ ไม่กินดิบค่ะ เอามาต้ม เอามาลวกนะคะ หรือเอามาผัด ผัดอะไรก็ได้ค่ะ ผัดกุ้งหรือผัดอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ให้สุกปานกลางนะคะ ไม่ควรจะให้เละเกินไปนะคะ เดี๋ยว เอ่อ สารอาหารจะสลายหมดนะคะ แต่ห้ามกินดิบนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อแปดค่ะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ศัตรูของมะเร็งปากมดลูกคือถั่วเหลืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ ฟองเต้าหู้อันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วกินน้ำเต้าหู้เนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ น้ำเต้าหู้นี่เอ่อถ้าเป็นไปได้นะคะ เรากินน้ำเต้าหู้สดๆเลยดีที่สุด แล้วเต้าหู้เนี่ยกินเป็นเต้าหู้สดๆ วันต่อวันดีดีที่สุด ยกเว้นถ้าหาไม่ได้จริงๆ อาจจะเป็นน้ำเต้าหู้ก็อาจจะกินเป็นเอ่อที่ที่มีเขาแช่เย็นไว้ผ่านพาสเจอไรส์มาแล้วอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันจะสะดวกดีถ้าซื้อในห้างนะคะ แต่ก็เราก็ดูวันอย่าให้มันเลยวันหมดอายุนะคะแต่ถ้าอยู่แถวตลาดก็กินสดๆเลยที่ที่เขาขายแม่ค้าเขาขายกินสดๆนั้นจะดีที่สุดเลยนะคะ แต่ไม่แนะนำให้กินเป็นแบบกล่องหรืออะไร ยกเว้นถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ก็กินเป็นแบบกล่องเป็นแบบขวดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต้องยังไงก็ต้องกิน อันนี้ก็ต้องกินสุกนะ เต้าหู้ก็ต้องกินสุก เพราะว่ามันต้องต้องผ่านการต้มมาอยู่แล้วนะคะ แปดอาหารนี้เป็นสิ่งที่เราควรกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายห่างไกลจากมะเร็ง ถ้าอยากแข็งแรงเราควรหันมาบริโภคศัตรูของมะเร็ง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพร้อมกับวิธีง่ายๆในการทำร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เช่น ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ และเพียงพออย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน หลีกเลี่ยงการสูดดมหรือสัมผัสก๊าซนะคะ ขณะเติมน้ำมันรถนะคะ มันจะเหม็นมากเลยค่ะ เวลาเติมน้ำมันรถนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารประเภทปิ้งย่างไม่เกรียมหรือมีเศษสีดำของการเผาติดอยู่ค่ะ การดื่มน้ำหรือในเอ่อ ควรดื่มน้ำนะคะ หรือว่าให้ปริมาณปัสสาวะมีสีเจือจางเมื่อขับถ่ายทุกครั้ง ไม่ควรจะแบบว่าสังเกตไหม ถ้าเราเอ่อนานๆเราไม่ค่อยได้ทานน้ำ แล้วก็มาทานน้ำทีเวลาเข้าห้องน้ำอะค่ะ ปัสสาวะเป็นสีเข้มอย่างนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องให้มีปัสสาวะสีจางๆ โดยการที่คอยจิบๆน้ำบ่อยทุก เอ่อ สิบห้านาที ยี่สิบนาที อย่างน้อยๆสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ รับประทานผักผลไม้สีเขียว ออกกำลังกายเผาผลาญไขมัน ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ใช้เดินนะ เดินตอนช่วงเช้าๆ เดินดีที่สุดเลยค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้นะคะ สัมผัสหรือสูดดมสารซักแห้งนะคะ ลดการใช้ปริมาณสารเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารฟอกขาว สารเคมีในการขัดห้องน้ำ หรือสารขจัดคราบสกปรกต่างๆค่ะ หลีกเลี่ยง การผ่านสารรังสี ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือโดยการแนบหูเป็นเวลานานค่ะ ให้ใช้ small talk นะคะ ทาโลชั่นกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เหล่านี้ล้วนมีส่วนในการป้องกันโรคมะเร็งได้ทั้งสิ้น แม้ว่าคุณอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญ แต่ฝึกทำไว้ให้เป็นนิสัยบ้างก็จะดีกว่าค่ะ เพราะมีงานวิจัยมากมายออกมาสนับสนุนแล้วว่า พฤติกรรมต่างๆที่ไม่เหมาะสมนะคะ ส่งผลให้เกิดมะเร็งได้จริง ดังนั้นป้องกันตัวเองนะคะ ตั้งแต่วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้านะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิป YouTube นะคะ ทำลง YouTube ทุกวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอน เก้าโมงครึ่งนะคะ คลิปที่สองจะลงตอน บ่ายค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เอ่อ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำมานำไปแชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้โดยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ติดต่อพี่เล็กนะคะ สะดวกที่สุดก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือนะคะ ด้านล่างขวามือค่ะ แล้วก็เข้ามาคุยกันได้ หรือจะเข้ามาที่พี่เล็กให้ไว้นะคะ ลิงก์นะคะ สี่ สี่อันไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram นะคะ Twitter นะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ หรือไม่ก็จะฝาก เอ่อ ประสบการณ์ในการ เป็น หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครเป็น เอ่อ เกี่ยวกับมะเร็งหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆก็ได้ค่ะ มาแบ่งปันกันที่ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ค่ะ ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่ แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ